ครับสวัสดีนะครับ วันนี้กลับมานะครับกับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับโออยู่ที่พระประแดงนะครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford นะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับโอมาเจ้าตัว DBL Sport นะครับ แต่งแบบมินิมอลนะฮะราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่นะครับ 994,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดหนักๆนะครับ ซื้อสดนะครับจัดหนักๆไปเลยนะฮะส่วนลด 100,000 บาทนะครับหรือว่าจะจัดดอกเบี้ย0%ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดาวน์25%นะครับดอกเบี้ย0% 4 ปีนะฮะ โอเคฟอร์ดเราจะหนักจัดหน่วงให้แน่นอนครับผม ตัวนี้นะครับแต่งแบบว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ อยากรู้ว่าแต่งแบบไหนเรามาชมกันเลยครับ ส่วนของด้านหน้าของ DBL Sport นะครับคันนี้นะครับมีแต่งนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สวยหล่อเลยทีเดียวนะฮะ เริ่มจากนะครับนี่ครับครอบไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับอักษร Ranger นี่ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำด้านนะครับ กระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำตัดเงานะฮะมาพร้อมกับไฟสิ่ว3จุดนะครับ ไฟสิ่ว3จุดสวยนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่เราแค่เปิดประตูรถนะครับ ไฟ C-clamp นะครับ แล้วก็ไฟสิ่ว3จุดของตัวกระจังหน้า FORD นะครับ จะติดนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับผม นี่ครับในส่วนของกระจังหน้านะคุณลูกค้าสังเกตไหมครับถ้าสังเกตง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว H ขนาดใหญ่นะครับ ถามว่าดุดันเลยนะครับ อันนี้เดิมๆโรงงานนะกำลังแต่งส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ ยังไม่ได้ใส่กรอบป้ายนะครับเห็นไหมครับโอเคใหม่กิ๊กครับแหมมารีวิวพิเศษให้คุณลูกค้าเลยนะฮะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับนี่ครับจะมีไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ยโอจะบอกว่านะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็นี่ครับด้านล่างครับ จะมีตัว ลากพ่วงให้ด้วยนะครับเวลาคุณลูกค้าแบบว่าแนวลุยๆนะครับขับลุยๆในป่าในเขานะครับ เกิดติดหลุมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะแต่ลูกค้าสามารถเก็บนี้ให้ได้ครับ แล้วก็เอารถข้างหน้าเนี่ยลากรถไปได้เลย โอ้โหสวยและหล่อเลยครับ อันนี้สีทอง Mountain Grey นะครับ สวยมากครับสีนี้นะครับโอมาให้ดูด้านข้างยาวๆเห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าเจ้า DBL Sport เนี่ยพอมองจากมุมกว้างนะครับ สวยหล่อขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมาเทอร์โบเดี่ยวนะฮะ170 แรงม้านะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับ ถามว่าเกียร์ 6 AT นะครับ เกียร์ 6 อัตโนมัติได้นะครับ สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วย ตัวนี้ครับยางครับผมลูกค้า อันนี้ล้อเดิมนะครับ เป็นลายสปอร์ตเลยนะครับ อันนี้ล้อเดิมๆโรงงานนะ ลูกค้าไม่เน้นแต่งนะครับ อันนี้คือขอบ 18 นะฮะ มากับเดิมโรงงานเลยครับ 255/55 R18 นะฮะ จะเป็นเดิมๆของโรงงานเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ไม่ได้ยกนะครับเดิมๆเลยครับ ถือว่าสวยเลยครับผม คิ้วกันสาดเราติดให้เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มอย่างดีให้ครับนี่ก็คือแต่งประมาณนึงแล้วนะครับคุณลูกค้าครับ ก็คือเตรียมส่งมอบเนาะโอ้ขออนุญาต present แบบว่านี่ไม่ได้เหยียบขึ้นไปนะครับปีนให้ดูหลายคลิปเลยเนาะ นี่ครับบันไดท้ายครับ คุณลูกค้าสามารถขนสัมภาระด้านล่างใช่ไหมครับนี่ครับเราปีนง่ายๆปุ๊บ ขึ้นในกระบะ liner ได้เลยนะครับผมอันนี้ปีนง่ายครับช่วยได้เยอะเลยนะครับผม เป็นตัวสปอร์ตนะครับโช้คของฟอร์ดนะครับ อันนี้ครับโอ present เป็นพิเศษนะครับ อันนี้แบกน้ำหนักได้นะครับ มีแหนบถึง 4 ชิ้นนะครับ แบกน้ำหนักได้นะครับ เคลมโรงงานมาจากฟอร์ดเลยนะ1.2 ถึง 1.5 ตันเลยนะครับหนักหน่วงครับแบกสัมภาระได้หนักหน่วงแน่นอนนะฮะ ในส่วนของตัวนี้ครับโช้คของเขาครับผมโช้คของฟอร์ดเนี่ยจะอยู่นอกแคสซีนะครับ โอ้โห เป็นเอกลักษณ์ของฟอร์ดเลยนะครับ วิธีการเอาลองสาธิตให้ดูเนาะสมมติเราโช้คอยู่นอกแคสซีเนี่ยเรายืนแบบระดับนี้นะครับเนี่ยเวลาใครมาผลักโอเนี่ยเราจะมั่นคงมากนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่โช้คอยู่ในแคสซีเนี่ยเหมือนเรายืนตรงครับคุณลูกค้า แล้วก็มีใครผลักเรานิดนึงเนี่ยครับเราจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือช่วงใน ระบบความปลอดภัยของตัวฟอร์ดด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่าจัดหนักๆให้เลยนะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันครับนี่ เมื่อไหร่เราปลดล็อกรถปุ๊บนะครับ เราสามารถเติมน้ำมันได้ง่ายได้นะครับ เราสามารถกดฝาถังน้ำมันได้เลยนะฮะปลดล็อกรถได้ง่ายได้ทีเดียวนะครับผมกุญแจเป็น smart keyless แล้วครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เปิดให้ดูนะครับกว้างขวางใหญ่โตครับผม DBL ในส่วนของด้านในนะครับเราขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เราไม่เข้าไปในห้องโดยสารลูกค้าเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเตรียมตัวส่งมอบแล้วครับนะครับถุงพลาสติกยังหุ้มไว้ เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ติดฟิล์มเพิ่งเสร็จเลยนะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะครับเบาะหนังของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังลายสปอร์ตพิเศษนะครับ ของเจ้าตัว DBL Sport นะครับ นี่ครับ จะมีคำว่าสปอร์ตนะครับเห็นเด่นชัดเนาะผมขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับผมขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ จะมีคำว่าสปอร์ตนะฮะนี่โอ้โห สวยงามครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ อันนี้โอขออนุญาตไปเร็วๆเนาะ ครับนะครับออกสองเรา present หลายรอบแล้วนะครับ หน้าจอไว้ลง wireless charge นะที่วางแก้วนะครับ ส่วนของเกียร์นะครับ สามารถเป็นเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ที่พักแขนขนาดใหญ่นะครับ ตัวรถนะครับนี่ครับบันไดข้างครับ มีการลื่นให้ด้วยนะฮะ แข็งแรงทนทานครับคุณลูกค้าบอกได้เลยครับ แอร์ลงแอร์หลังมีให้เรียบร้อยครับ ในส่วนของเจ้าตัวสปอร์ตนะครับ ไฟ LED นะครับนี่ครับโอ้โหสว่างมากครับเดี๋ยวถ่ายค่ำมานะครับไปจะ2 ทุ่มนะฮะนี่ครับฟิล์มเพิ่งติดเลยฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ขออนุญาตพามาดูด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ ด้านหลังนะครับ เจ้าตัวสปอร์ตเนี่ยเอกลักษณ์พิเศษของเขานะครับ จะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วในส่วนของกล้องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับใต้โลโก้ฟอร์ดนะครับผม อันนี้ครับพิเศษแต่งเพิ่มนิดนึงครับ จะมีครอบไฟท้ายมานะครับ สีดำด้านนะฮะอันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับหล่อๆก็จัดให้ครับผม อักษรเรนเจอร์ตรงนี้นะครับ ลูกค้าเดิมๆโรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบแบบไหนเนี่ยเราสามารถสั่งตัวอักษรพิเศษนะมาแปะตรงนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้สวยงามดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับผม บันไดท้ายครับ อันนี้ก็เดิมๆโรงงานเช่นกันครับลูกค้าครับ มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็นี่ครับติดกรอบป้ายเรียบร้อยละโอ้โหสวยเลยทีเดียวนะครับ ฝาท้ายครับ ของตัวสปอร์ตเนี่ยมีผ่อนแรงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งของคุณลูกค้านะครับ ตัวเดิมๆโรงงานเนี่ยเราเก็บไว้ให้คุณลูกค้าหมดนะครับผม เช่นกระจังหน้าเนี่ยเราถอดเก็บให้คุณลูกค้านะครับเผื่ออนาคตลูกค้าอยากใส่เดิมๆเนาะ โอเคครับ ครับเป็นไงบ้างครับโอ้โหหล่อจริงครับคันนี้ครับเดี๋ยวก่อนจะแจ้งโปรโมชั่นนะเอาพาบนมาให้ดูอีกรอบสรุปชุดแต่งเร็วๆให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับ DBL Sport นะครับเดิมๆนะฮะกระจังหน้าเราเปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าอยากได้เป็น FORD นะครับ ใส่ไฟสิวเข้าไปนะครับ ก็คือจบเลย มาพร้อมกับตัวนี้ครับลูกค้า ครอบแก้มนะฮะอ๋อโอเซลฟี่ให้ดูนะครับแพนให้ดูเร็วๆเลยครับ สีเทามัน metal grey ครับสวยมากครับ นี่ครับครอบแก้ม เราจะทำเป็นสีดำดำด้านนะฮะนี่จะมีคำว่า Ranger แต่ลูกค้า request นะครับ อยากให้ทำเป็นสีดำด้านเสร็จก็คือจัดให้เลยครับแหมเราจัดให้ได้หมดนะฮะ แพนดูยาวๆครับนี่ครับล้อเดิมครับลูกค้า ล้อเดิมนะครับ โอเค ด้านหลังครับติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้อย่างเรียบร้อยนะครับผม แหมสวยจริงๆครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะฮะมา recheck อีกทีนะครับ อักษรสปอร์ตนะครับบ่งบอกเอกลักษณ์สปอร์ตนะครับหน้าจอนะครับแหมลูกค้าโอรีวิวเยอะแล้วครับวันนี้ก็ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะเพราะเดี๋ยวเตรียมตอนส่งมอบแล้วครับครับเตรียมลูกค้าดูแลรถทุกขั้นตอนครับเหงื่อแตกเลยฮะ โอเค เราดูแลทุกขั้นตอนเลยนะครับ มาเห็นมาสรุปโปรโมชั่นก่อนครับว่าเจ้าคันนี้โอ offer อะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ลูกค้าท่านไหนดูคลิปโออยู่นะครับ อยากได้แบบนี้โอจัดได้ให้ได้เช่นเดียวกันนะฮะอยากได้แบบไหนบอกโอได้นะครับ โอดูแลให้ทุกขั้นตอนนะครับผมครับตามมาเลย ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า DBL Sport นะครับ อันนี้ล้อเดิมนะครับอย่างที่โอเกริ่นไปในช่วงรีวิวเนาะ ถามว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้เดิมๆลูกค้าโอมีเยอะนะ แบบนี้ DBL Sport เนี่ยใช้แบบว่าใส่แค่ ตัว ครอบไฟหน้ากระจังหน้านะครับครอบไฟท้ายก็จบแล้วครับ เราไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ราคาค่าตัวครับย้ำหน่อยครับ800,000นะครับ94,000 บาทนะครับจับโปรเด่นๆนะครับ ซื้อสดนะครับส่วนลด100,000 บาทไปเลยนะครับผม หรือว่านะคุณลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เช่นเดียวกันครับผมคุณลูกค้าดาวน์25%นะฮะเดี๋ยวจัดดอกเบี้ย0%เลยนะครับ4 ปีนะครับ48 งวดนะครับผม โอ้โห หนักๆหน่วงๆนะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะฮะ สแกน QR code ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 096 นะครับ 967 5411 นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า EP หน้านะครับ โอมากับเจ้ารุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับ